กราบสบายดีนะสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle With Thanongsack นะอยู่กับข้าพเจ้าธนงศักดิ์เช่นเก่าเช่นเคยเนาะก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดที่สุดทุกคนเนาะทุกคนเนาะว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางเมืองลาวเมืองไทยและก็อยู่ต่างประเทศเนาะเป็นได้สบายดีบ่ทุกคน สภาพอากาศอยู่ทางประเทศไทยเป็นไงทุกคน อากาศท้ายอาทิตย์นะทุกคนอากาศร้อนบ่อยู่ทางกรุงเทพเอ่อหรือว่าเชียงใหม่ทุกคนอยู่ทางภาคใต้ของไทยอากาศร้อนบ่เนาะซึ่งอยู่นครหลวงพระบางนะปัจจุบันนี้ทุกคนอากาศเริ่มร้อนแล้วนะทุกคนเนาะแต่ใดก็ตามนะทุกคนอากาศเปลี่ยนแปลงไว้สิก็เป็นหวัดเป็นไข้ได้ง่ายเนาะรักษาสุขภาพหมดทุกสุดทุกคนเนาะทุกคนเนาะแล้วทุกคนสำหรับพี่ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ทุกคนยังบ่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe นะทุกคนเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าพเจ้านั่นเอง แล้วทุกคนสวัสดีข้าพเจ้าไปเห็นคลิปหนึ่งเนาะอยู่ในเพจเนาะอ่าเพิ่นได้แชร์เนาะเกี่ยวกับวัฒนธรรมเนี่ยทุกคนเนาะซึ่งว่าแน่นอนเนาะอยู่บ้านเฮาเนาะก็มีอ่าลาวไทยเวียดนามเนาะกัมพูเชียพม่าเนาะก็อาจจะมีวัฒนธรรมร่วมเนาะทุกคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นอ่าเครื่องนุ่งเนาะก็จะมีความคล้ายคือกันก็คือว่าวัฒนธรรมร่วมนั่นเองนะทุกคนร่วมแม่น้ำของแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยนะทุกคนข้าพเจ้าไปเห็นคลิปหนึ่งเนาะแต่ว่าเขาว่าเรื่องเสียงแคนเนาะแคนลาวเนาะทุกคนเนาะแคนลาวเนี่ยก็เป็นอ่าวัฒนธรรมที่เก่าแก่นะทุกคนเนาะซึ่งว่ามีมาตั้งแต่โบราณกาลเนาะซึ่งว่าข้าพเจ้าเกิดมาก็ได้ยินเสียงแคนแล้วเนาะทุกคนเนาะแล้วก็จะมีวัฒนธรรมค่ายเนาะอยู่ประเทศไทยเนาะ อ่าที่เป็นวัฒนธรรมร่วมนะทุกคนเนาะและปัจจุบันเนี่ยนะทุกคนเนาะเพิ่นก็ได้ขึ้นเป็นมรดกโลกเนาะยูเนสโกแล้วนะทุกคนเนาะซึ่งว่าณปัจจุบันเนี่ยข้าพเจ้าเห็นกัมพูชาเนาะได้ได้เอา อ่าบ่มั่นใจว่าเคมบ่เนาะแต่ว่าเพิ่นว่าวัฒนธรรมนี่ก็มีอยู่กัมพูชาเนาะเป็นต้นกำเนิดมาแต่กัมพูชากัมพูชาว่าซี่นะหรือว่ากัมพูเชียว่าซี่นะข้าพเจ้าก็บ่มั่นใจเนาะทุกคนถ้าพี่คนไทยเข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะอ่าคิดเห็นอะไรสามารถคอมเมนต์อยู่ลุ่มคลิปให้ได้เนาะทุกคนเนาะแต่ว่าตามที่ข้าพเจ้าไปอ่านคอมเมนต์เนี่ยพี่คนไทยเนี่ยก็เชียร์ลาวเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า น่าจะมีต้นกำเนิดเนาะว่าแคนลาวนั้นมีต้นกำเนิดมาแต่ประเทศลาวสินะเนาะ original มาแต่ลาวสินะแต่ว่ากัมพูชาว่าเป็นของกัมพูชาเนาะเดี๋ยวเรามาอ่านเบิ่งอ่าข้อมูลหน่อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งว่าก่อนจะไปอ่านข้อมูลเนาะซึ่งว่าก่อนหน้านี้เนาะกัมพูชานะก็เป็นประเทศหนึ่งที่ เอ่อ คันว่าเว้าเรื่องเคมนี่ก็ เนาะก็สามารถเว้าได้เลยเต็มปากเลยนะคนว่าเป็นเคมไทยว่าซี่นะมวยกุนขแมร์นะทุกคนซึ่งว่าข้าพเจ้าเคยเว้าไปในคลิปเนาะว่าเออกัมพูชาได้เคมมวยมวยไทยว่าเป็นต้นกำเนิดมาแต่มวยกุนขแมร์เนาะนอกจากนั้นเนาะยังมีลิซ่าเนาะ อ่าพี่ยังว่าเป็นนักมวยนะทุกคนลืมชื่อพี่เอ่อพี่อะไรที่เป็นนักมวยอ่ะว่าเป็นคนกัมพูชา อะไรเงี้ยเป็นต้นกำเนิดจากกัมพูชา แล้วก็มีวัดภูจำปาสักด้วยนะทุกคนเขาบอกว่าเป็นของเขมร ข้าพเจ้าคิดว่านะในสมัยก่อนเนาะคืออยู่ลาวเฮาเนาะ ทางภาคใต้เนาะก็จะติดกับกัมพูชาเนาะกัมพูเชียสินะก็จะมีอิทธิพลอ่าเคลื่อนว่าเคลื่อนว่ามีความเป็นขอมเนาะสมัยตะกี้เนาะเอ่อจะมีความเคยว่าวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกันเนาะข้าพเจ้าก็บ่มั่นใจเพราะว่าเขาเกิดบ่ทันในสมัยก่อนนั่นเองทุกคนอ่ะเนาะทุกคนเดี๋ยวเรามาอ่านข้อมูลหน่อยหนึ่งนะซึ่งว่าเพจได้เอาลงเนาะทุกคนเนาะเพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกว่า วัฒนธรรมคล้ายกันนะฮะแคน a mouth organ ในลาวและกัมพูชานั่นเองทุกคนเนาะซึ่งว่ายูเนโกเนาะอ่ายูเนโกจะให้แคนลาวนะเป็นอ่าเรียกว่า เป็น original เนาะทุกคนเนาะก็คือแคนเพลงของคนลาวเล่นด้วยอวัยวะปากคล้ายกับแพนแพนไพส์เนาะ อ่าแต่ทำด้วยท่อไม้ไผ่ที่มีความยาวแตกต่างกันนะฮะแต่ละอันแต่ละอันนะด้วยไม้ไผ่นะฮะเครื่องเล่นเป่านะฮะเป่าเข้าไปในเครื่องดนตรีผ่านช่องอากาศและเสียงที่ผลิตขึ้นอยู่กับขนาดของท่อ เพลงแคนนะฮะได้รับความนิยมในทุกภูมิภาคนะฮะ ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับผมนะและเนื่องจากความอุดมสมบูรณ์อย่างกลมกลืนนะฮะปกติแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลนะฮะเทศกาล หนึ่งอ่าเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลหมู่บ้านอ่าเป็นธรรมเนียมนะฮะสำหรับคนที่ ฟังมันเพื่อเป็นผู้เข้าร่วมและเข้าร่วมเพลงนะฮะและการเต้นรำแทนที่จะ อ่าที่จะเป็นเพียงผู้ชมเท่านั้นนะครับผมนะเพลงแคนนะเป็นส่วนสำคัญชีวิตของคนลาวส่งเสริมการอยู่ร่วมกันของครอบครัวนะครับ และสังคมขอบคุณการใช้ไม้ไผ่นะฮะในการประดิษฐ์ ยังเชื่อมโยงกับการเกษตรธรรมชาติและวิถีชีวิตที่ดีนะฮะครอบครัวมีบทบาทสำคัญนะฮะในการถ่ายทอดศิลปะ และสมาคมผู้เล่นแคนนั่นเองนะครับในชุมชนท้องถิ่นหลายแห่ง ที่คนหนุ่มสาวสามารถเรียนรู้ศิลปะได้เพื่อรักษาแนวปฏิบัติแม้ว่าจะ มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะทางด้านวิถีชีวิตนะฮะรวมถึงการเป็นเมืองชุมชนท้องถิ่นนะครับผม ชุมชนท้องถิ่นสามารถ สมาคมและก็กลุ่มสมาคมกลุ่มต่างๆได้ริเริ่มนะฮะต่างๆเพื่อรวม และส่งเสริมให้ผ่าน การศึกษาแบบทางการและไม่ใช่ทางการในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดก่อตั้งสมาคมศิลปะแคนและมีการจัดเทศกาลต่างๆเพื่อส่งเสริมและเสริมสร้างศิลปะนั่นเองอันนี้คือข้อมูลนะทุกคนเนาะส่วนของกัมพูชาเนาะเพิ่นบอกว่ารองบุญนา ศิเลวาสนะฮะโฆษณากระทรวงวัฒนธรรมโฆษณากระทรวงวัฒนธรรมของกัมพูชาได้กล่าวว่าเพลงแคนแบบดั้งเดิมมีรูปแบบของตัวเองในประเทศกัมพูชาลาวนะฮะ และลาวนะฮะใกล้เคียงและจึงไม่ได้เป็นของประเทศเดียวนะครับผม ดนตรีแคนก็แสดงที่กัมพูชาด้วยนะครับ โดยเฉพาะที่จังหวัดตุเตรงนะฮะดนตรีมีการแสดงในช่วงเทศกาลปีใหม่เขมรและช่วงเทศกาลแห่งชาติแต่คนรุ่นใหม่ไม่ได้เป็นที่ยอมรับอย่างแพร่หลายนะครับ The Can นะฮะ The Can เป็นอวัยวะปากเสรีของชาว ไทยที่อาศัยอยู่ในลาวเป็นหลักนะฮะประเทศไทยหรือเรียกว่าไทยอีสานนะฮะชาวไทยดำในเวียดนามเหนือและประชากรไทยลาวนะฮะ สตังสเตรงในกัมพูชาเนาะทุกคนอันนี้ข้าพเจ้าก็มั่นใจนะว่าแคนลาวเนาะอ่ามีอยู่ในภาคอีสานของไทยอยู่ในกัมพูชาเนาะ อาจจะมีต้นกำเนิดจากลาวหรืออ่า เคยว่าวัฒนธรรมห่วงนะทุกคนเนาะแต่ว่าอยู่ลาวเพิ่นขึ้นยูเนสโกแล้วจังซี่นะแต่ว่า อ่าทุกคนมีความคิดเห็นแนวใดทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งวิดีโอหน่อยหนึ่งนะทุกคนเนาะ อ่าเดี๋ยวข้าพเจ้าจะขึ้นวิดีโอเนาะไปเบิ่งกันทุกคน อ่าทุกคนเฮาก็เบิ่งคลิปวิดีโอจบแล้วนะทุกคนมีความคิดเห็นอะไรทุกคนเนาะอันนี้มัน อ่าซึ่งว่ายูเนสโกก็รองรับเนาะก็น่าจะเป็นของลาวนะทุกคนเนาะซึ่งว่านี่ก็คือ อ่าเสียงแคนลาวที่ได้รองรับเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติอ่าพี่ๆคนไทยมีความคิดเห็นอะไรทุกคนซึ่งว่า อ่าข้าพเจ้าคิดว่าเนาะอ่าคันว่ายูเนสโกขึ้นเนาะก็อาจจะเป็นอ่าตัวกำเนิดก็คือเป็นของลาวจังซี่นะคืออยู่ไทยเนาะปีใหม่สงกรานต์จังซี่นะเนาะยูเนสโกขึ้นเป็นทางการแล้วว่าเป็นของไทยเนาะก็เป็นของประเทศเพิ่นเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าคือลาวกัมพูชาพม่าก็มีวัฒนธรรมคล้ายคลึงกันเนาะก็มีสงกรานต์หรือว่ามีปีใหม่เนาะอยู่ลาวเขาเอิ้นว่าปีใหม่เนาะอยู่ไทยเอิ้นว่าสงกรานต์เนาะอันนี้ก็ ก็ยูเนสโกขึ้นเป็นทางการเนาะทุกคนข้าพเจ้าก็เออเป็นของไทยก็คือเป็นของไทยเนาะทุกคนเนาะอ่าส่วนมวยเนาะมวยไทยเนาะก็ ก็เป็นของไทยเนาะทุกคนเนาะแต่ว่า แต่ว่ากัมพูชาบอกว่าเป็นของกัมพูชาก็คืออ่ามวยกุนขแมร์เนาะทุกคนที่มีความอ่าลวดลายที่คล้ายคือกับมวยไทยเนาะทุกคนอันนี้ข้าพเจ้าก็ ก็สิว่าเนาะบรรดาประเทศอ้อมข้างเราก็มีวัฒนธรรมคล้ายกันก็ถามว่าเคลมบ่ก็มีส่วนหนึ่งที่ว่า <laughs> สามารถเคลมได้เนาะอ่าแต่ว่าหลายๆเรื่องเนาะของคนไทยเลยนะอย่างเช่นเสื้อผ้าเนาะผ้าไหมไทยอะทุกคนชุดไทยน่ะเห็นกัมพูชาน่ะเอาไปนุ่งหลายเนาะแต่ว่าข้าพเจ้าก็ ก็เห็นได้ตามเพจต่างๆเนาะที่เพิ่นบอกว่าอ่ากัมพูชาบอกว่า อันอิหยังก็ ไทยฮะไทยเคลมเนาะแต่ว่าชุดนั้นเป็นชุดของไทยเลยเนาะที่กัมพูชานุ่งเนาะแม้แต่งานแต่งทุกคนเห็นข้าพเจ้าเห็นงานแต่งของคนกัมพูชาน่ะก็จะเอาชุดไทยมานุ่งเนาะเพราะว่ามันมีความเรียบเรียบหรูก่อนเนาะเรียบหรูก่อนเนาะแต่ว่าคันถามว่าชุดไหมเนี่ยมันมันคือกันบ่บ่คือเลยทุกคนเนาะคือคือของลาวจังซี่นะอ่าชุดไหมลาวเนาะอ่าก็มีความแตกต่างจะมีความเป็นลาวเนาะส่วนชุดไหมไทยก็จะมีความเป็นไทยจะเป็นการดีไซน์หรือว่าการตกแต่งจะแตกต่างกันเนาะทุกคนแต่กัมพูชาเนี่ยจะมีความเป็นไทยหลายเนาะบางสุดเนาะทุกคนเนาะข้าพเจ้าก็บ่มั่นใจว่าเพิ่นเคลมบ่เนาะอันนี้ก็เห็นได้อ่าในหลายเพจเนาะหรือว่าวิดีโอ แต่งงานต่างๆเนาะที่มันเป็นไวรัลเนาะอยู่ใน Facebook ต่างๆเนาะที่มันเด้งขึ้นมาทุกคนเนาะอันนี้ข้าพเจ้าก็เห็นชัดเจนเลยเนาะข้าพเจ้าก็ บ่มีความคิดเห็นอย่างไรเนาะแต่ว่าอ่ายูเนสโกยอมรับสิละแคนลาวคือของคนลาวทุกคนเนาะอ่าแต่ว่ามีวัฒนธรรมร่วมกับบรรดาประเทศอ้อมข้างยกตัวอย่างไทยไปสินะเนาะส่วนอ่า พี่ๆเนาะมีความคิดเห็นนะก็สามารถคอมเมนต์อยู่รูปคลิปได้เนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะคลิปเฮาจบไปเลยทุกคนถ้าทุกคนมากดไลค์กดแชร์ Subscribe เนาะกำลังใจช่องไลฟ์สไตล์ของเฮาสบายดีสวัสดีครับ